ต้องระวังง้อไปเลย
โอ้หนาวเนี่ย
หาปิดก่อน
เอาเอาเอา ไปเอาทึบเข้าไปแม่ ทึบเข้าไปเลยเออบัดห้าบักดุยคือรังเกียจบัดห้าบักสินคือตอดเข้าไปใกล้ดีแท้
เดี๋ยวพ่อจ๋าไม่ใช่คนเดียว
อ้าวแล้วทำไมไม่กินกันล่ะคะรออะไรคะเนี่ย
รอส้มตำครับ
เราตำบักหู
รอส้มตำครับผม
อ๋อรอส้มตำอืมอืม
ครับ
นี่ตำหูนี่ครับต้นปีใหม่เลยนะครับ
อ๋อ
เหมือนซึ่งโดนแท้คุกลีล่าหลายไปเลย
เออของแซ่บๆของตัวซ่า
โอ้ยชาพูดกล้องของน้อยทาแม่ละบาทนี่
โอ้ ตายแล้ว
กินอะไรครับพี่เปาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใช่ไหมโอ้ยร้อนๆเลยข้าวเหนียวคุณแม่
อ๋อ
โอ้โห เอาก่อนเนาะ
อันนี้มาแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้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 
นี่
จานใหญ่มากครับ
โอ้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 
อันนี้
โอ้โห
ตำบักหุ่งเหิมนะครับบักหุ่งเหิมก็คือ
อืม
มะละกออะไรวะ
มะละกอสุก
มะละกอเกือบสุก
มะละกอหาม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 
หำหามเกือบสุกหำหามแต่ยังไม่สุกดีนะครับ
อันนี้อะไรคะนี่คน
อันนี้อ่อมสมองวัวครับ
โอ้ออมขมองง่วง
อ่อมสมองงัวครับอันนี้ ไอ้ไอ้นี่อะไรเนี่ย
หมูทอด
หมูทอด
หมูทอดไอ้
สันข้อหมู
สันคอหมู
ข้อข้อข้อหมูข้อหมูย่างข้อหมูทอดเออ
แล้วคอหมูทอดแล้วอันนี้คือ
ห่อหมก
ห่อหมกมาจากใต้
เป็นห่อหมกปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันปลาอะไรนะ
เสือปลากายครับผม
ฮะ
ปลากาย
ปลากาย
ไม่ใช่ปลากาย
ปลากายกลายกลายเป็นปลาอะไร
กลายเป็นปลา ปลาปลาหมอ
เออก็ไปปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาสวัสดีปีใหม่นะครับคุณเลยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
อ่ะสวัสดีปีใหม่ก่อนนะเออค่ะ
แฟนคลับของคุณดูวงคำเหลาช่องนี้นะครับก็ขอบคุณมากวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
อืม
เอ่อร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆครับใครที่ยังไม่มีแฟนก็มีแฟนนะใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็รักแฟนให้มากๆนะครับก็ให้พี่น้องชาวใต้นะครับชาวอีสานภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงรายนะครับอากาศกำลังดีไปเที่ยวไปอะไรกันนะครับ
ไปเลยครับคุณเดียวครับ
เล่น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 ไม่เล่นอืม
ครับครับหยอกครับเดี๋ยวก็จะชอบกินไปไหนเนี่ย
เออมึงเขาเขาอวยพรกันอยู่โอ้
โอ้ เขาบอกอยู่เนี่ย
เออ โอ
เออ้เอาขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแฟนช่องของเอ็นดูวงเหลาหรือช่องของผมนี่นะครับ
เออ อ่ะเดี๋ยวอวยพรทีละคนนะขอคุณยอดชายด้วยเออน้องมิกน้องมิกก่อนน้อง
อ่าเอา
อันนั้นไม่
มิกก่อน
มี
ก่อนเลย
ครับผม
แก
ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยอยู่บ้านนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับเชื้อใหม่กำลังระบาดนะครับดูแลตัว
อืม
อืม
เองกันด้วยครับผม
อ่าคุณแจ้งครับ
เอออ่ะ
ก็สวัสดีครับไม่ว่า
แบบดาวมันดอนแบบดาวมันดอนครับ
เอ้ยขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ช่องเอ็นดูวงคำเหลานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อไทยแลนด์สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์เยอรมันอิตาลีสวีเดนเบลเยียมฮาวายเดนมาร์กฝรั่งเศสเม็กซิโกเช็กโกเจตราเปรูกาดาคาเมรูนนิวซีแลนด์จอร์แดนญี่ปุ่นจีนลาวเขมรมาเลอิรักอิหร่านครับขอให้จงมีสุขโรคภัยไข้ทุกข์ไม่มาหาคิดเงินได้เงินตาปรารถนาสิ่งใดให้ดีจากอิทธิพรางกูลครับ
โอ้โหแต่ว่าเป็นแฟนคลับอิทธิใช่ไหมเอาภาษาฝรั่งนี่ครับ
อืมอ่า เออ อ่ะพี่ลีพี่
ก็
เป็นภาษาเดี๋ยวภาษาอังกฤษครับเปิดภาษาอังกฤษครับ
ลีพี่ลี ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอ่ะ
สวัสดีครับเอ่อ Happy New Year ครับผมขอให้
เออ
ทุกคนมีสุข
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเออภาษาอังกฤษ
ได้ครับเอ่อ Happy New Year
เอาเอา ช้อน
ได้ได้สิลูกต้องได้สิลูก
Happy New Year ครับ
ช้อนกลาง
เอา
ประมาณนี้ฮะ Happy New Year
เอาภาษาอังกฤษดิพูดภาษาอังกฤษสิ
ก็นี่แหละครับ Happy New Year ครับผม
พูดเยอะๆที่ภาษาอังกฤษน่ะให้มี
อะไรอย่างเออ
เออพูด
ความสุข
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไทย
เยอะ
โอเคครับ
เออแบบคนสุขภาพแข็งแรงอ่ะสุขภาพแข็งแรง
โอเคครับก็ เอ่อ Happy New Year to the all the fans of the Endu Wongkamlao channel from
เอ
from
อนี่แหละ
any part of the world, yeah.
เออ เอ อ
Be, be, yeah, be, uh, and uh, also Happy New Year to my mom because because uh, she uh, watch me
เออ
watch uh เอ็นดู วงคำเหลา channel every every videos.
โอเค
โอเค
อ่ะภาษาตุรกี
thank you เอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
เอาแปลหน่อยอะ
อ่ะเป็นภาษาเขมรนะคะภาษาเขมร
เอาไปเอา
ปีปีปีใหม่ปีนี้ขอให้เราเลิกกันทุกคนเด้อค่ะ
เออเอาเอาเขมรบอกคะเนี่ย
อืม
เอาบ่เป็นจ้า
อ๋อ อ่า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 เอา
กิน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 
กินได้เลยอ่ะ
มาไม่กินข้าวแล้ว
ไม่กินเหรอคะ
มาเราเดี๋ยวแม่
อ่าเอากินแล้วเหรอครับ
เออ
อ่า อ่าอ่ามากินของเหมือนกันครับพี่น้องมามามา
มามา
เอาเด้อปีใหม่เด้อบัดนี้เด้อขอบคุณหลายๆที่เป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นเหลือเกิน
ครับครับ อืม
อันนี้ช่องวงเอ็นดูระวังอันช่องปลอมด้วยค่ะช่องปลอมนั่นคือดูเอ็นนะคะ ช่องแท้คือช่องเอ็นดูวงคำเหลาด้วยค่ะ
อืมอืมสองคำ
แต่แต่เรารับมา
อืมครับ
อ่ะเจอ
อืมครับ
อ่ะรัก
เจอไม่เอาใช่ไหม
แต่เจอมา
กินมาแล้ว
ใครพ่อใครนี่ใครพ่อศิลปิน
เกิดอืมเกิด
ศิลปินจากช่องไหนครับพ่อ
ช่องเออบังฟังไฟเพ
จ่าเจิดเขา
บั้งไฟเพอย่าลืมไปติดตามนะครับ มีเพลงใหม่มาเรื่อยๆนะครับบั้งไฟ
อืม
เออ
เพนะครับ
ใหม่ออกเมื่อไหร่เพลง
อืม
ไม่เพลงเพลงเพลงไม่เพลง
ไม่เพลง
อ๋ออ๋อไม่ใช่ใหม่เจริญปุระไม่ใช่
ตอนนี้ ตอนนี้เพลงโตโน่เพลงในหนังนะอย่าลืมนะ
เออเพลง
เพลงโตโน่ในหนังเพลงไม่รักก็บอกไม่รักก็บอก
รักก็บอกไม่รักก็บอกอืม
บังไฟเพครับหนังก็ฉายนะครับต้มปลาน้อยเนี่ยต้มปลาน้อยเนี่ย
ครับ
อืม
เออนี่ก็ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อยครับกินส้มปลาน้อยครับ
เปลี่ยนประแดกเปลี่ยนประแดก
อืม
อืมนี่ตันอยู่มั้นี่ไหม
สุดยอดมากคุณแม่
โอ้ยกินถึงกินขั้นใหญ่แท้ เมื่อคืนก็คือยังกินละหน้าเขานะแม่
โอ้ยกินสมองง่วงเลย
โอ้กินขมองง่วงบำรุงสมองเนาะอืม
ลองท้องจะแม่จ๋า
นี่แหละค่ะอยู่บ้านก็จะเป็นจังซี่แหละลืมลำลืมลำกัน โจกหน้าโจกหลังอยู่หั่นละ
น้ำน้ำหน่อย
อืมมะนาวลงกินตำบักหุ่งไม่เผ็ดขนาดนั้น
ยอดเลย
โดยกินได้เหรอเอาอาเปียวทำไมนิ่งแล้วอ่ะคำหนึ่งหยุดเลย
ร้อยจังหัวกับผม
อืม เออภาษาใต้ดิ
ผมอวยพรภาษาใต้บ้านผมนะครับ ขอให้มีความสุขในปีใหม่นะครับนะ ขออย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ นะครับนะอยู่แต่บ้านกับอย่าออกไปไหนครับชั่วโมงนี้กับรักษาตัวด้วยนะครับนะ อย่าลืมไปแลกสมตาหน่อยด้วยนะครับผมนะทำบุญปากัน
อืม
วัดบักโกดอำเภอกระโพดจังหวัดปัตตานีแม่ชีวิไลพอซื้อผักกอมนะครับนะ
โอเค
นะครับ
โอเคพอ นะเอาขึ้นมาแล้ว
คนคนนี้ใช่ใช่ใช่เมียไหมคนนี้ใช่ไหม เมียเมียใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเมียผมนะครับผม
นี่เมียอ๋ออ๋อนี่ของไอ้ซินมัน
ไม่ได้
อ๋อลืมไป
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่